สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel ลุงเบ้น บี ซี Thailand เจอเจอกันในคลิปอ่านการ์ตูนเรื่อง Boy Hallelujah สอง ใน อี พี หก นะครับ ไปติดตามรับชมเนื้อหากันต่อได้เลยนะครับ
เคียวชิโร่พัด คุณฮิบิโน่ ไปจะยมไปซะ
เฮ้อ แค่หลบก็จะไม่รอดแล้วจะโจมตีคงไม่ไหวสินะ มันก็ช่วยไม่ได้ พวกนั้นทั้งไวแถมสเก็ตก็แทบไม่มีเสียงเลยซะด้วย เจ้าพวกนั้นใช้น้ำมันชั้นดีหยอดนี่นา
เออว่ายังไงล่ะเจ้าเปียก ลองพัดดูสิพัด เฮ้ย หนีไม่พ้นหรอกเจ้าเตี้ย เคียวชิโร่ เฮ้ยเฮ้ยรอเดี๋ยว เออ ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ละเจ้าเต่าต้มเตี้ยม อะ เอ้ย นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ร้องไห้ไปเลยแล้วขอโทษซะ แล้วฉันจะไม่ลงโทษสถานหนัก ไอเด็กโง่อย่างแกดึงดันไปก็ไร้ประโยชน์ เพียงแค่จะเอาหัวเข็มขัดถูกๆคืนคงไม่ถึงกับต้องสละชีวิตตัวเองหรอกมั้งจริงไหมไอ้หนู
หุบปาก
หือ
พวกแกอาจจะเห็นเป็นของถูกๆ แต่สำหรับเด็กผู้หญิงที่เป็นเจ้าของมันคือจุดหมายที่ให้ไขว่คว้าความฝันของตัวเองได้ เป็นหัวเข็มขัดที่สำคัญเกินกว่าเงินตาจะมาแลกเปลี่ยนได้ไม่ใช่ของจะให้สวะอย่างพวกแกมาขโมยเล่น
ไอ้เด็กเวร พูดจาน้ำเน่าเป็นนิยายชีวิตนี้เกิดมาแค่สนุกไปวันๆก็พอแล้วไฟ พวกแกทำอะไรวะ <laughs> มาแล้วนะไอ้ขี้เตะ ถ้าอยากได้หัวเข็มขัดนี่แล้วก็เติมมาที่ลานจอดรถชั้นสองบีซี จะให้เห็นการลงทัณฑ์สถานหนักของคิลเลอร์ เฮ้ยไปกันเถอะ
เคียวชิโร่ เฮ้ยทำใจดีๆไว้เฮ้ย ขอโทษนะครับคุณฮิบิโน่ ที่พาดให้คุณไม่ได้
ไอ้หนูนี่มันบ้า แค่เพราะหัวเข็มขัดอันเดียว ทำเป็นดึงดันจนพวกมันโมโห ไอ้เปียกเอ้ย ปากกล้าไม่เจียมตัวซะเลย ลองพูดอีกทีสิ จะหักคอซะเลย แกโผล่มาทางไหนวะ
เฮ้โอกาโมโตะ เจ้าเปียกอย่างแกนอนคอยอยู่นี่แหละ นะ อ่ะโอ้ยจะเจ็บ เจ็บนะครับ เออเดี๋ยวครับ คุณฮิบิโน่ พวกนี้มันร้ายอันตรายนะครับ ไม่รู้ว่า พวกมันวางกับดักไว้หรือเปล่า
เจ้าเซอร์พวกสวะอย่างนั้นไม่เท่าไรหรอก ถ้าเจอแค่นี้แล้วจ่อยแล้วก็ ฉันจะครองโลกได้ยังไง
ช้าจริงๆเลยนะฮิบิโนะจังผู้ไร้เทียมทาน
คิดว่ารูปหางแผ่นหนีไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะกลัวความมืดหรือไงน่าสังเวชจริงเป็นผู้ชายหรือเปล่าล่ะตัว
ฮ่าฮ่าห้าวไม่เบาเหมือนกันนี่ฮิบิโนะ
ใช่แล้วเข้ามาเลยความมันกำลังรอ
เอ้าพร้อมอะยังฮิบิโน่
จะแสดงความเอ็นดูด้วยทันสถานหนักของคิลเลอร์ให้ซึ้งเลยเชียว
พูดมากน่ารำคาญลุยมาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงดังดีจริงๆนะฮิบิโน่
เป็นยังไงความรู้สึกของการอยู่ในที่มืดมองอะไรไม่เห็น แล้วโดนฟาดจากข้างหลังเงี้ย
คนที่เจอทันนี้เข้าไปยังไม่มีใครไม่ร้องขอความเมตตาสักคน ง่ายฮิบิโน่ พูดสิ ยกโทษให้ผมด้วยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวเราะได้หัวเราะไปไอ้พวกสวะ แต่หัวเราะที่หลังดังกว่านะเฟ้ย
ยังพยองอีกเหรอ
ไอ้นี่
ไม่เสียทีที่ปากเก่งอึดไม่เบานี่
ไม่เลวนี่ เพิ่งมีแกนี่แหละที่โดนขนาดนี้แล้วยังวิ่งหนีได้
แต่ไม่ว่าแกจะหนีไปทางไหนพวกข้าก็จับการเคลื่อนไหวของแกได้หมด <laughs> เอ้าพยายามเข้าถ้าล้มเมื่อไหร่ก็วาระสุดท้ายของแกล่ะ แล้วตอนนั้น killer ทุกคนจะลงขันแกให้เละอย่างแกแค่อ่วมมันน้อยไป <laughs> ไอ้โง่ด้านนั้นมันตัน เลิกเล่นกันได้แล้ว ตายซะ เฮ้ยพวกมันเสร็จเร็วๆ
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
ยังไม่รู้ว่าถูกพ่นสีสะท้อนแสงไว้ที่กลางหลัง คิดว่าพวกเราเหมือนพวกจิโกกระจอกแถวนี้หรือไงไอ้โง่
พอนับหนึ่งสองสามแล้วก็ ทุบมันเลยนะ
หนึ่ง สองสาม ฮ่าฮ่าฮ่าตายซะเถอะตายตายตาย เอาล่ะเปิดไฟได้
เฮ้ยเป็นไงมั่งตายหรือยังวะ
ก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แค่นี้ก็ดูไม่ออก นั่นไม่ใช่ฉันเฟ้ย
ซื่อบื้อ
เออ
หือ
แกอย่าขยับนะ ลองดูที่เท้าพวกแกสิ
น่ะนี่มัน
แตน ก็น้ำมันที่พวกแกใช้หยอดสเก็ตไง ข้างบนมีเพียบเลย
แกราดไว้เมื่อไร
แล้วไงวะ ไอ้งี่เง่า แล้วอย่างนี้ไงล่ะ
เฮ้ยอย่าทำบ้าๆนะ
จ้า
เอ๊ะ ทำอะไรอย่างนี้แกเป็นปีศาจหรือไง
สวยแล้วสิ
เดินเดิน
อ่า <laughs> น้ำมันฉันดีจริงๆ เอาเอาไม่รีบถอดสเก็ตเดี๋ยวโดนไฟลวกหรอก <laughs> เอาล่ะ ฉันยอมถูกฟาดตั้งนานเพื่อจะหลอกล่อพวกแก ตอนนี้จะคิดบัญชีทบดอกละ พร้อมอะยัง
และแล้วก็จบลงไปนะครับกับ Boy Hallelujah สอง อี พี หก นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่ากำลังค้างคาเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ ยังไงก็สามารถติดตามรับชม อี พี ต่อไปได้ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ